อืม กับใบมะกรูดลงไปนะครับเพื่อนๆ โอ้ โห เดี๋ยวเราก็จะ สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้นะครับ เจอกับผมอีกแล้วนะครับวันนี้ก็ได้เมนูสุดแซ่บนะนี่ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือ น้องดักแด้นั่นเองนะครับเพื่อนๆนี่นี่นี่ดักแด้ดักแด้สดๆ ครับ พอดีได้ดักแด้มาอีกแล้วนะครับเป็นเมนูโปรดของพวกเรานะ ดักแด้นะเพื่อนเห็นไหม ดักแด้นะครับดักแด้ก็เป็นหนอนไหม หนอนหม่อนไหมนะ ที่เขาเลี้ยงไว้สำหรับ ทอผ้าไหมนะครับเพื่อนๆ ก็ ขออภัยนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่ ไม่ทานไม่รับประทานด้วยนะครับแต่ว่า เป็นของโปรดของพวกเรานะครับเพื่อนวันนี้ก็ จะชวนเพื่อนๆนะครับมาคั่วดักแด้กันนะครับ สำหรับ เครื่องปรุงก็มี ใบมะกรูดนะครับแล้วก็ตะไคร้นะครับเดี๋ยวจะซอยเล็กๆนะ ซอยแว่นๆนะเพื่อนๆเนี่ย ซอยแล้วก็ คั่วง่ายๆนะครับเครื่องปรุงก็จะมีแค่รสดีนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราไป คั่วดักแด้แซ่บๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะซอยตะไคร้สักหน่อยนะ เพื่อน ตะไคร้ซอย ตะไคร้ก็ซอยบางนะครับเพื่อนๆตามที่เพื่อนๆชอบเลยนะนี่ แล้วก็ซอยแบบนี้ นี่ครับ นี่ ส่วนใบมะกรูดเพื่อนๆจะซอยก็ได้หรือว่าซอย หยาบสักหน่อยก็ได้นะ นี่นะครับ ของผมใช้สองหัว นะครับตะไคร้ สองหัว ใส่ไปเพื่อความหอมนะครับเพื่อน ส่วนใบมะกรูดเดี๋ยวจะฉีก แบบนี้นะ ฉีกตรงนี้เลยนะ ฉีกไว้เออ นี่ ฉีกไว้ก่อนนะครับเพื่อนเพราะว่า ตอนใส่เราได้สะดวกเลยนะครับ การคั่วก็ไม่ยากนะเดี๋ยวเราไปคั่ว พร้อมๆกันเลยนะครับเพื่อน ลุย กับเพื่อนๆเดี๋ยวเราตั้งกระทะนะครับแล้วก็เราก็จะเทนี่เลย ตัวดักแด้นะครับพระเอกของเราลงไปก่อนนะครับลงไปคั่วก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะคั่วให้หอมนะเพื่อน อืมคั่วหอมๆเลย คั่วไปเรื่อยๆนะเพื่อน คั่วไปเรื่อยๆ คั่ว ไปเรื่อยๆนะครับจริงๆเขาผ่าน น้ำร้อนมาสักนิดนึงแล้วเพราะว่าเขาจะต้องสาวไหม เอาดักแด้ไอ้แยกเอาตัวหลอดไหมออกจากเส้นไหมออกจากตัว ดักแด้นะครับเพื่อน เดี๋ยวเราไปคั่ว ให้แห้งสะเด็ดน้ำนิดนึงนะแล้วค่อยใส่ตะไคร้กับใบมะกรูดครับ ที่เห็นก็เป็นผงปรุงรสนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆโรยใส่เพราะว่าใส่ตอนที่เขายังมีน้ำสักนิดหนึ่งให้เขาเข้ากันได้ดี นะครับเดี๋ยวรอมันแห้งเดี๋ยว เดี๋ยวจะไม่เข้าเครื่องนะเพื่อน เครื่องปรุงรสดีเราใส่ตามใจนะครับผงปรุงรส ผงปรุงรสใส่ตามใจไปเลย เดี๋ยวรอให้น้ำแห้งสักสักนิดนึงนะครับแล้วค่อย ตามด้วยตะไคร้กับใบมะกรูดครับกับเพื่อนๆตอนนี้น้ำก็เริ่ม งวดแล้วก็น้ำในตัวดักแด้ก็เริ่ม งวดลงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะใส่นี่เลยครับ ตะไคร้กับใบมะกรูดลงไปนะครับเพื่อนๆ โอ้ โห เดี๋ยวเราก็จะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับเพื่อนๆ นี่ครับเป็นไงเป็นไงสีสัน น่ารับประทานหรือเปล่าครับนี่นะครับ แล้วเราก็ผัด ผัด คั่วแห้งไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวรอให้เขา แห้งสักหน่อยนะครับเพื่อนๆก็ถือว่าเป็นการสุกแล้วนะครับเดี๋ยวรอให้มันสุก สักนิดนึงนะครับให้แห้งกว่านี้ครับตอนนี้ก็ดักแด้ของเราก็เริ่มแห้งดีแล้วนะเพื่อนเนี่ย เดี๋ยวเรา คั่วแค่นี้พอนะครับเพื่อนดูสังเกตจากลักษณะที่กระทะเราเริ่มที่จะมีสีน้ำตาลนะ ก็คือพอได้แล้วนะเทคนิคง่ายๆในการดู แค่นี้เราก็ได้ดักแด้ คั่วหอมๆอร่อยๆนะครับ มีโปรตีนเยอะมากนะสำหรับดักแด้ เดี๋ยวเราไปตักใส่จาน กันเลยนะครับครับเพื่อนๆตอนนี้เดี๋ยวเรา ก็จะตักใส่จานนะครับดักแด้ ของเรา โอ้โห น่าทานมาก ครับเวลาที่เราคั่วเข้าไปเรื่อยๆ เขาก็จะหดตัวลงนิดนึงนะครับ จากตัวเขาพองๆ เขาก็จะ หดลงนิดนึงนะครับเพื่อนๆ นี่เลยนะครับ โอ้โห น่าอร่อยมากนะครับ ก็ได้กลิ่นหอมจาก ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็ ตะไคร้นะครับก็จะกลายเป็นเมนูสุดแซ่บนะครับ ทานกับข้าวก็ได้นะครับทานกับ เป็นกับแกล้มก็ดีนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ พาเพื่อนๆมาทำ เมนู อร่อยๆนั่นก็คือ ดักแด้ คั่วดักแด้นะครับแสนอร่อยนั่นเองนะครับเพื่อนๆยังไงเพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะครับ ดักแด้ แสนอร่อยมีประโยชน์นะครับมีวิตามินมากมายนะครับสำหรับวันนี้มองมุมใหม่กับPrasert Th ต้องขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากรับชมแนะนำติชมคลิป ที่มองมุมใหม่ทำด้วยนะครับสำหรับวันนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ ชิม อร่อยมากครับ แซ่บครับ